เป็นงานปูทับกับพื้นเดิมเลย ใช้งานไปนานๆก็อาจจะมีเรื่องการแตกร้าวหรือเวลาจะปูกระเบื้องนะครับ อยากแนะนำเลยก็คือหลังเนี้ยครับลูกค้าไม่ได้ลงเข็มเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแปรเดี่ยวหรือแปรคู่ครับก็ยึดได้แข็งแรงเท่ากัน แต่ว่าครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้างาน ไอลีฟ ไพร์ม คลองสองนะครับหลังนี้รับการว่าจ้างให้ต่อเติม งานปูกระเบื้องพื้นหน้าบ้านและก็หลังคาหลังบ้านนะครับหลังนี้ได้ส่งมอบลูกค้าไปที่เรียบร้อยแล้วเห็นสวยๆแบบนี้ครับลูกค้าใช้งานตามปกติแล้วนะครับเดี๋ยวพามาดูงานแรกกันเลยก็คืองานปูกระเบื้องหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวตามมาดูกัน นี่นะครับงานปูกระเบื้องหน้าบ้านนะครับ ก็คือจะเป็นงานปูทับกับพื้นเดิมเลย หลังเนี้ยครับลูกค้าไม่ได้ลงเข็ม เพราะว่ามีหลังคาของโครงการอยู่แล้วครับ เราไม่สามารถลงเข็มได้ก็เป็นการปูกระเบื้องพื้นตามแนวระดับไปตามปกติอะไรเงี้ยครับแล้วก็จัดระดับ slope เอา แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ เวลาจะปูกระเบื้องนะครับ อยากแนะนำเลยก็คือเรื่องของการเว้นจอยต่างๆครับ สังเกตได้เลยว่าเนี่ยโครงการเขาจะเทพื้นมาสุดแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ปูกระเบื้องสุดแค่นี้เพราะตรงเนี้ยเขาอาจจะเว้นไว้สำหรับให้ลูกค้าวางกระถางต้นไม้ หรือว่าป้องกันไม่ให้เวลาทรุดตัวครับ พื้นเนี่ยจะไปดึงกับตัวรั้วโครงการอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็อย่างครับมาดูฝั่งนี้ก็ได้ครับ อย่างเงี้ยครับก็จะมีงานฐานรากที่เขายื่นคานออกมาใช่ไหมครับ เราก็จะมีการเว้นจอยเหมือนกันเพื่อที่จะไม่ให้พื้นกระเบื้องที่เราปูใหม่อะครับ ไปดึงตัวนี้ แล้วก็ที่ผมเหยียบอยู่นี่เลย งานปูกระเบื้องครับ นี่เนียนไหมครับ อันนี้คือเป็นฝาบ่อเดิมของโครงการนะครับ เราก็มีการต่อลายนะครับ ต่อลายกระเบื้องให้เข้ารูปมากที่สุดนะครับ แล้วก็เจาะรูเจาะช่องเพื่อสามารถยกกระเบื้องขึ้นมาได้ แล้วก็งานกระเบื้องเนี่ยครับ หลักๆเลยนะครับ ที่อยากแนะนำนะครับ เวลาเราเลือกกระเบื้องมาปูครับ ต้องดูเป็นกระเบื้องพอร์ตแลนด์นะครับ เพราะว่ากระเบื้องพอร์ตแลนด์นะครับ มันสามารถที่จะรับแรงกระแทกหรือรับน้ำหนักตัวรถได้ กระเบื้องธรรมดาครับ บางทีใช้งานไปนานๆก็อาจจะมีเรื่องการแตกร้าวหรือว่าอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นการเลือกกระเบื้องก็สำคัญสำหรับการปูกระเบื้องพื้นลงรถหน้าบ้านเหมือนกันครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยครับที่อยากแนะนำนะครับ ก็คือการทำระดับของกระเบื้องหน้าบ้านนะครับ จะสังเกตได้ว่ากระเบื้องพื้นหน้าบ้านเนี่ยครับ พอเราปูมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ไม่ได้ติดปัญหาอะไร แต่เราก็ต้องบังคับ slope ครับ ให้มาด้านหน้าด้วย เพราะเวลาเราเปิดประตูเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีโอกาสที่จะติดพื้นนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราจะปรับพื้นขึ้นมาหรืออยากให้พื้นสูงครับ ก็ต้องคำนึงถึงตัวรั้วด้านหน้านี้ด้วยว่ารั้วของเดิมน่ะสูงเท่าไหร่ แล้วถ้าเราทำมาระดับพื้นอ่ะจะชนกับไอตัวกรตัวนี้มันหรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะได้เปิดปิดประตูได้สะดวกอะไรเงี้ยครับ ก็อยากฝากหลักๆไว้เรื่องเท่านี้ครับ งานเบื้องหน้าบ้าน เดี๋ยวเราตามไปดูงานหลังคาหลังบ้านกันครับ ไปครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานหลังคาหลังบ้านแล้วนะครับ เราได้รับการว่าจ้างให้ต่อเติมงานหลังคา แล้วก็รั้วระแนงตามที่เห็นนี้นะครับ ตัว โครงหลังคาครับหลังเนี้ยครับใช้เป็นหลังคาไซส์ L นะครับซึ่งหลังคาไซส์ L ดูได้จากอะไรดูได้จากเหล็กกรอบครับด้านรอบข้างนอกนะครับถ้าถ้ามองจากมุมนี้ก็ได้ครับมุมด้านข้างนะครับจะเป็นเหล็กหกคูณสองนะครับเพื่อที่จะปิดแผ่นปิดรางน้ำนะครับมันก็จะสวยในระดับหนึ่งเวลาเราโชว์ด้านนอกหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาใครมองเข้ามาก็สวยสะดุดตาเพราะว่ามันไม่เห็นแผ่นหลังคาเหมือนสมัยเก่าอะไรอย่างนี้นะครับครับแล้วก็หลังนี้ครับสเปคโครงหลังคาเป็นเหมือนเดิมอีกเช่นเคยก็คือหลังคาที่ไม่มีฝ้านะครับเป็นหลังคาโชว์โครงตัวเหล็กอะครับก็จะเป็นเหล็กแปรคู่แบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็น pattern หลักๆเลยนะครับเพื่อให้ได้ความสวยงามแล้วก็ยึดเกาะแผ่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วครับเรื่องยึดเกาะแผ่นครับระยะของแปครับเราวางมา ได้ระดับมันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแปเดี่ยวหรือแปคู่ครับก็ยึดได้แข็งแรงเท่ากันแต่ว่าพอเราเพิ่มแปคู่มาครับก็จะเน้นเรื่องความสวยงามขึ้นมานะครับแต่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเรายิ่งเพิ่มแปมาอีกเส้นหนึ่งยังไงมันก็ยึดแผ่นดีกว่าอยู่แล้วก็อยากแนะนำครับสังเกตได้ว่าตรงนี้ครับจะเห็นไหมครับว่าจะมีท่อแอร์ครับเจาะลงมานะครับตรงนี้ครับเราอยากให้ทางลูกค้าครับติดตั้งแอร์ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำหลังคาเพราะว่าเราจะเก็บงานง่ายกว่าเราตัดให้เข้ารูปเพื่อที่จะสอด แผ่นหลังคาเสียบกับตัวพวกท่อแอร์ได้เพื่อป้องกันพวกเรื่องน้ำรั่วอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราทำหลังคาไปแล้วแล้วลูกค้าค่อยมาติดตั้งแอร์ใหม่ทีหลังเนี่ยครับมันจะมีโอกาสตรงที่ว่าช่างแอร์เขาจะเจาะแล้วแบบว่าเก็บงานตามเราไม่ได้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนรูที่มันไม่พอดีกันนะครับก็จะมีโอกาสรั่วมากเยอะกว่าอีกครับก็อยากจะแนะนำว่าให้ติดแอร์ก่อนแล้วก็ค่อยเราทำงานหลังคาจะดีกว่านะครับที่อยากจะให้ดูนะครับก็คือเรื่องของการตั้งเสาฝั่งนี้สังเกตไหมครับว่าเราจะมีตั้งเสาทั้งหมดห้าต้นก็คือฝั่งด้านนอกเนี่ยสามต้น แล้วก็ฝั่งด้านในสองต้นมุมนี้แล้วก็มุมด้านหลังนู้นครับเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ครับที่เราตั้งไปอ่ะเพื่อจะลดอาการการดึงตัวของหลังคานะครับเพราะเวลาถ้าเราไม่ตั้งฝั่งตัวบ้านเวลาทรุดนะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะดึงโครงหลังคาให้แยกแล้วจะมีน้ำ รั่วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็หลักๆเลยนะครับที่เราเห็นสะดุดตามากที่สุดนะครับก็คือสีโครงเหล็กใช่ไหมครับใช่ไหมครับสีโครงเหล็กครับจะเป็นสีที่แตกต่างออกไปจากในที่เราให้ตามปกตินะครับปกติเราจะให้เป็นสีดำกับสีขาวนะครับถ้าเป็นสีเงี้ยก็ ถ้าลูกค้ารู้รหัสหรือรู้เบอร์ก็สามารถส่งรหัสเบอร์มาให้ทางเราได้แต่ถ้ากลัวเราซื้อไม่ถูกใจหรือว่าไม่ตรงตามที่ลูกค้าอยากได้ก็ให้ลูกค้าซื้อเข้ามาแล้วก็จะ หักจากส่วนตรงนั้นไปหรือว่าอะไรอย่างนี้ให้นะครับส่วนระแนงครับ อันนี้จะเป็นสีหลักๆเลยที่เราให้ก็คือจะเป็นสีขาวสีเทาแล้วก็สีมากสุกนะครับหลังนี้เลือกเป็นรับรับเป็นสีเทาเพราะฉะนั้นก็อยู่ในราคาปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีจุดลงรางน้ำครับหลังนี้ครับด้วยด้วยเนื่องจากตรงนี้ครับมันติดแทงน้ำใช่ไหมครับเราก็จะเป็นลงท่อระบายน้ำตรงนี้หนึ่งจุดเลยเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ ลงหนึ่งจุด แต่ไม่ต้องกลัวนะครับที่ลงหนึ่งจุดอ่ะเพราะว่ารางน้ำเราอ่ะกว้างประมาณยี่สิบเซนเพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องการลดน้ำอ่ะ
ขมับแม่ง
อาจจะน้อยมากแล้วไม่มีโอกาสเท่าไหร่ครับแล้วก็ถ้าเราสังเกตเสยมุมบนขึ้นไปใช่ไหมครับจะเห็นเลยครับหลังเนี้ยครับใช้เป็นหลังคา Metal Sheet พี ยู Metal Sheet พี ยู ก็จะมีเรื่องของเสียงครับที่เบากว่า Metal Sheet พี อี นะครับแล้วก็เรื่องความร้อนด้วยจะดีกว่า ครับแล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือเรื่องหลอดไฟครับโคมไฟครับหลังเนี้ยเลือกรับเป็นโคมไฟสีขาวเพื่อให้รับกับแนวโทนสีของตัวระแนงแล้วก็โครงหลังคานะครับก็จะดูล้อกันไปแล้วก็อย่างหนึ่งครับเรื่องของแผ่นหลังคานะครับถ้าใครกลัวว่าทำแผ่นหลังคา Metal Sheet พี ยู ไปเต็มใช่ไหมครับแล้วมันจะมีโอกาสเรื่องของแบบมืดหรือว่า แสงสว่างเข้าน้อยเกินไปหรือไม่มากเพียงพออย่างเงี้ยครับก็สามารถทำแบบลูกค้าหลังนี้ได้เขาจะรับเป็นหลังคาไฟเบอร์กลาสสองแผ่นนะครับต่อท้ายตรงนี้เพื่อที่จะพอให้มีแสงเข้ามาบ้างไว้สำหรับตากผ้าหรือทำอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อยากแนะนำนะครับก็คือสมมุติว่าถ้าอยากได้แบบนี้ต้องเป็นแผ่นแนวคล้ายๆกับว่าลอนเหมือน metal sheet นะครับซึ่งในกรณีนี้ก็คือจะมีแค่ตัวไฟเบอร์กลาสอย่างเดียวที่ลอนเหมือนพวก metal sheet จึงจะสามารถทำแผ่นหรือว่าช่องแสงอะไรแบบนี้ได้ ครับหลังนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากก็ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามมาได้หรือว่าถ้าอยากได้เป็นแผ่นโพลีชีตันหรือว่าอยากได้แสงแบบอื่นอะไรเงี้ยก็สอบถามเข้ามาได้เรามีทีมงานคุณภาพที่จะคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูครับเนี่ยครับจะสังเกตได้ว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนพื้นหินโรยหรือว่าอะไรปกติใช่ไหมครับตัวพื้นหินเนี้ยข้างใต้ครับมันมีเรื่องระบบท่อเยอะมากเนี่ยครับสังเกตได้ครับมีท่อเนี้ยวิ่งวนกันเยอะมากครับมันจึงเสี่ยงมากที่เราจะลงเสาเข็มนะครับเพราะอาจจะไปกระทบกับเรื่องอ่าพวกท่อเนี้ยให้แตกได้ ตรงนี้ครับเราก็เลยไม่ได้ลงเสาเข็มให้ลูกค้านะครับแต่ว่ามาทำ footing เทียมตรงนี้แทนนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็น footing เทียมสำหรับรับเสาเดี่ยวของโครงหลังคาเลยเพื่อที่จะให้เสาครับไม่ได้ยืนอยู่บนตัวพื้นโดยตรงนะครับก็จะมีตัว footing เทียมครับมาหลอกรับอีกทีหนึ่งเพื่อรับแนวโครงหลังคาครับตรงนี้ถ้าเป็นแค่แนวโครงหลังคาหรือว่างานหลังคาระแนงไงครับไม่ต้องกังวลเรื่องทรุดเยอะเลยนะครับมันอาจจะมีบ้างแต่ว่า หลังคามันไม่ได้แบบหนักมากขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะด้วยเรื่องของลูกค้าครับ จะดูจากนี้ก็ได้ครับ จะมีพื้นเดิมของโครงการนะครับที่ลงไว้อยู่แล้วจะมีโหลดที่แบ่งกันไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับเราก็สามารถตั้งเสาตรงนี้ข้างหลังครับแยกจากพวกตรงนี้ได้นะครับเพราะยังไงเวลาโหลดมันลงมามันก็จะมีตรงนี้คอยช่วยหรือคอย save ในระดับหนึ่งแล้ว ครับอันนี้คือสำหรับหน้างานที่พื้นที่ไม่สามารถลงเสาเข็มได้นะครับก็จะแนะนำเป็นตัว footing เทียมเพื่อที่จะ รับแนวเสาโครงหลังคานะครับ นี่ครับเหล็กหกคูณสองครับเห็นไหมครับจะเป็นเหล็กใหญ่ปิดบังแผ่นหลังคาแล้วก็ปิดบังรางน้ำนะครับตรงนี้พอเรามองภายนอกก็จะสวยงามนะครับเพราะว่ามันไม่เห็นแผ่นหลังคาแล้วก็จะดูเรียบเนียนเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับสำหรับบ้านไหนที่ทำหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านแบบโชว์ความสวยงามหรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่ก็จะมีอีกไซส์หนึ่งที่อลังการกว่านี้ก็คือไซส์ เอ็กซ์ แอล เดี๋ยววันไหนถ้ามีโอกาสได้ไปถ่ายหลังไซส์ เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวจะอธิบายแล้วก็อธิบายแนวโครงสร้างให้ดูอีกทีนึงครับว่า เอ็กซ์ แอล ทำกันยังไงแล้วมันสวยกว่าแค่ไหนนะครับครับก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงานต่อเติมที่หมู่บ้าน ไอลีฟ ไพร์ม คลองสองนะครับครับถ้าใครสนใจหรือว่าอยากติดต่อสอบถามนะครับก็ทักเข้ามาได้ที่เพจหรือว่าช่องทางอื่นๆที่เราจะขึ้นให้ด้านล่างนะครับ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าอยาก บอกอะไรหรืออยากแชร์ข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะนำคอมเมนต์นะครับมาตอบคำถามกันหรือว่ามาอธิบายนะครับว่ามันเป็นมายังไงหรือว่าถ้าใครมีข้อคิดเห็นที่ดีกว่านี้หรือว่าอยากแนะนำอะไรกับเราก็สามารถคอมเมนต์กลับมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปพิจารณาแล้วก็จะนำมาปรับปรุงอีกทีนึงครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ DMT Construction นะครับรับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานรับเหมาก่อสร้างอาคารที่พักอาศัยหรือว่าที่ฮิตเลยก็คืองานหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับขอบคุณครับ